นะอะไร สวัสดีทุกคนทุกคนก็อยู่ในช่อง โอริโอ้ นมสดนะครับ งงเลยเฮ้ยหล่อจังวะเอ๊ะชมเดือนกันหนึ่ง วันนี้ผมจะพาทุกคนไป พายเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยากันนะครับอืมเอาพูดปกติเถอะเดี๋ยวมันจะดูแบบ อะไร
หน้ามันไส้
เออดูกวนตีนไปหน่อย เนี่ยก็วันนี้จะพาลงเรือตรง ปึ๊บ เอาบอกหากล่องเออนี่ไงอ่ากลับหัวอีกใครอ่านออกก็นั่นแหละโคตรเก่ง ก็เดี๋ยวอ่านให้ฟังแล้วกันหลังโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์เขตบางขแหลม จังหวัดกรุงเทพมหานคร เฮ้ยไม่พูดฟังนำเพลงเดี๋ยวดูธรรมชาติกันชูธรรมชาติคลองว้า
ไม่ต้องพูดเยอะบอกว่าไป
เออก็จริง
ไปลงเรือกัน
ก็ไปเลยเดี๋ยวเอาไปดูวิวธรรมชาติก่อนนะค่อยไปลงเรือ ไป นี่ครับ ใกล้ไปโอ้ตกใจหมด เฮ้ย เออไงทุกคนคงเห็น วิวแถวบ้านผมไปแล้วเป็นไงแต่ถึงวิวจะสวยแค่ไหนอ่ะ มันก็สู้คนไม่ได้หรอก คุณต้องเข้าใจนะก็แถวบ้านผมก็เป็นอย่างนี้แหละคือเนี่ยโอ้มันก็แถวว่าริมน้ำอ่ะคุณต้องเข้าใจด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีอะไรพวกแปลกโผล่มาอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะมีอะไรแปลกโผล่มาธรรมดาแถวบ้านผมมันก็เป็นอย่างนี้ ตรงนี้ก็นก เนี่ยเนี่ยบ้านนี้เขาเลี้ยงนกกันนะแล้วนี่ก็ได้หาปลากันเนี่ยเรือหาปลากัน ดูดิดูดิมันภาพไม่หยุดเลยใครก็ไม่รู้เนี่ยอย่างดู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 โอ้ตัวประหลาดจัด เฮ้ยโอ้ไม่ดีเลย
กูมึงตัดออกด้วย มึงตัดมึงตัดกูออกด้วย
คุณก็ มันมีกุ้งนะ กุ้งกำกามขึ้นนะแต่ก่อนอ่ะโคตรเยอะแต่ก่อนจำได้เลยที่ลงกันไปเน่นน่ะหากุ้งจับเป็นโคตรหนุกเลยแล้วอะไรเนี่ย
เอากูมายืนดูไง
เนี่ยอะไรเนี่ย
เอากูยืนดูแบบ
เนี่ยเอ้ยถ่ายอะไรอะไรเนี่ยเนี่ย
มึงคิดว่ามึงจะไปลงได้เหรอ
เออมามามาได้ลง
ได้
ทำไมจะไม่ได้ก็นี่ไง
กูถามจริง
อันนี้อันนี้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้จัดฉากอันนี้คือเหตุการณ์โดยสด
ถ้า
บทมันไม่มีจริงอันนี้บทไม่มี
ถ้ามึงได้เข้าถ้ามึงได้เข้าเสือสมุชนเฮียมึงมึงติดหนี้กูแล้วหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยว อะไรครับ
มึงติดหนี้กูด้วย
ปล่อยไปครับผมธรรมชาตินี่แหละครับ ธรรมชาติคนชีวิตคนชนบทติดดินอันนี้ติดดินจริงอะไรก็ไม่รู้สภาพ พูดมากเออเนี่ยป่ะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะเดี๋ยวพาทุกคนพายเรือไปดูแถวนู้นแต่ทุกคนก็รอติดตามกันได้เลยนะ เดี๋ยวผมกับพี่ชายไอ้คนเมื่อกี้เนี่ยที่แก้ผ้าลงน้ำเมื่อกี้เนี่ยจะทำคอนเทนต์กันในช่องชื่อว่าอะไรนะครับ
เฮอร์มอย
เออช่องอะไรนะพูดดิช่องอะไรนะ
เฮอร์มอย
เออ ช่องเฮอร์มอยผมจะทำผมจะทำคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับ พายเรือจากจุดนี้ ไป Terminal ยี่สิบเอ็ด
มึงพายเป็นไหม
ไม่เป็น นู่นคนแบก
มึงพายเป็นไหมพายวน
<laughs> ผมก็เป็นคนถ่ายคลิปไงใช่ก็เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวได้ตามกันเดี๋ยวจะเริ่มทำแล้วเดี๋ยวได้ตามเดี๋ยวรอรอชมรอชม ก็เดี๋ยวถ้าสมมุติ กระแสตอบรับดีก็จะได้พายจากตรงนี้แหละไป เอ จี ที ไป เดี๋ยว อะไรอ่ะแย่งฟรีหมดอ่ะอะไรเนี่ย สรุปถ่ายใครอ่ะอะไรวะตี เป็นอะไรจะภาพ
นอกบทปะ
นี่น่าบ่นจริงบทบทบทไม่มี
ฮะ ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีมือสับมีมือสับ
เออนอกบทปะ ไอ้เหี้ย
ผ่านไป ผ่านอะไรก็ไม่รู้คนก็จะอาจแต่ไม่อะไรครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมออุ้ยแต่เมื่อกี้นี่ดีมากเมื่อกี้เดินเข้ามา
ห่วย
หมาร้องกับนกร้องเออแต่ตอนเนี้ย
ถ้ามึงติดคณะสื่อสารเนี่ยกูมึงติดหนี้กูอยู่หนึ่ง
ก็ตามนั้นเดี๋ยวเจอกันนะครับผมไม่เบื่อคลิปมันดังดังว่าไม่รู้ไงก็ไปพูดมากกันไปเยอะแล้วนอกบทกันไปเรื่อย เดี๋ยวไปพายเรือกันเลยดีกว่า ถ่ายทำไม เอ้ย ได้แล้วได้แล้วไปเดี๋ยวไปถ่ายตอนพายตรง ที่รับตัวตากล้อง ก็พายเป็นเห็นปะเออ นั่นน่ะไอตัวประมาทผม น่ะหันกล้องไปหาไมค์ตัวประมาทไอตีโหหน้ามาดิเนี่ยใครบอกกูถ่ายเรือให้เป็นให้กูพายเรือให้เป็น
อ้าว
ลงมาเลยมาไปพร้อมแล้ว ไปครับเรากำลังจะเริ่มออกเดินทาง สู่ดินแดงอันสายน้ำ
หาว่า
อะไร
แกนไลน์แกนไลน์ไปหาวันพีช
เออใช่จะไปหาวิธีกัน ครับเราจะเริ่มจากข้าง ซ้าย เออซ้ายก่อน
ซ้ายขวาแยกไม่ออก
<laughs> ไม่แบบนี้หมูอ้าวเชี่ย หรือมันครับว่านี่จะล่อจะล่วงกัน อะไรมาภาพอะไร ภาพอะไรเนี่ยกำลังจะไปแล้วทุกคนไป ผมหืมจังสวยงามบรรยากาศธรรมชาติไปกล้องถ่ายหน่อย อืมสวยงามถ่ายรอบดิถ่ายรอบเลยเนี่ยเนี่ยถ่ายเนี่ย เนี่ยถ่ายให้รอบๆเออนะ สวย เนี่ยแล้วก็ดูเนี่ย นะ เนี่ยเห็นไหมเรือเนี่ยไม่ถ่ายเงี้ยเนี่ยเรือแล้วเนี่ยวนแล้ววนแล้วเรือไปวงกลมแล้วอ้าวบุญกันเถิงแล้ว <laughs> จะได้ไปถึงฝั่งกันไหมวะเนี่ย
หันหน้าเข้าหาหันหัวเข้าหาเรือเข้าหาคลื่นหันหัวเข้าหา
เออ แถวนี้ตรง คนจริงๆหาคนบ้านคนจริง บ้านคนจริงๆนะ วิถีชาวบ้าน วิถีชาวบ้านจริงๆแล้วก็ไม่เรือวนอย่างเงี้ยเนี่ย
แม่พายดีกว่าไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวไปกันเลยนะ เชื่อไหมตัวผมสิอ่าเขาตกปลาอยู่อ่ะ เขาตกปลาอยู่
เออแม่พายดีกว่าไหมอะ
เขาตกปลาอยู่ นี่เขาตกปลาเนี่ยโอ้ย
น้ำเยอะเด้อแม่พายไหม
ไม่ต้องไปได้อยู่ ไปดูไม่ตกเขาตกปลาเฉยมันเลยไปลำบากไง
เอา
เออ คลื่นนี่แหละมีคลื่นนี่แหละระวัง คนคน นะ เนี่ยวิถีชาวบ้านตกปลากันจริงๆหาปลากินกันได้ง่ายไม่ต้องไปซื้อได้แพงละ เฮ้ยไอ้คลื่นแม่งก็พี่คนนิ่งพายไม่เป็นอยู่ แต่จมไม่ว่านี่อ่ะพูดถึงก็สวยนะครับพูดถึงอ่ะลองถ่ายรอบๆดู ในประมาณนี้ก็สวยแล้วนะพูดถึงอ่ะ เขาจะมองกันเต็มเลย หายแล้วมึงกันเถอะ แล้วเขาไม่ดักปลากัน
โอ้โห กรีด
อะไร
เวียนหัว
เรือวน มาเฮ้ย หรือว่าคลิปนี้เออจะได้แค่รอบเดียว ต้องดูก่อนว่าจะได้กี่รอบแบบ พวกนี้ป่าต้นไม้เนี่ยดูตรงนั้นนะป่าป่าเออเนี่ยต้นไม้เนี่ยเขาเรียกว่าต้นอะไรอ่ะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะ อืมเขาเรียกว่าต้นอะไรอ่ะ กงกาปะไม่ใช่แล้วมัวตัวคนตัวมัวตัวแล้วไอ้ต้นไอ้ต้นนี้นะหามาผมเนี่ยหาเลี้ยงต้นนี้นะ แต่ก่อนนี่เคยมีงูงูเหลือมตัวเบ้อเร่อเลยจะใบคือผ่านมาแล้วมันโดดน้ำอ่ะเออโคตรน่ากลัวเลยไอ้ต้นไอ้ต้นพวกนี้น่ากลัวนะ แล้วมึงจะพัดไปหาทำไมเออวันนี้ก็กลัวอยู่ ตรงเงินทองอันนี้ก็เยอะนะ น่าจะพายแค่รอบนอกอะดูทรงแล้วคงไม่พายลึกถึงข้างในข้างในนะ ไม่ได้อะไรนะตากล้องกลัวไม่ใช่ผมไม่กลัวไม่ตากล้องคนพายกลัว เฮ้อเฮ้อเฮ้อเราพายท่องเที่ยวไงท่องเที่ยวเออใครจะพายกับผมก็ได้นะติดต่อหลังไมค์ หยอกหยอกถ้าจะมาถ้าไม่เข้าไม่กลัวถ้าไม่กลัวเลยล่มก็มาได้ นัดมาได้นะ โอ้ยตรงนี้น่ากลัวมากอะเลยไม่อยากเข้าเลยนลองถ่ายดูดิเดี๋ยวไม่อยากเข้าตรงนี้เลย เนี่ย น่ากลัวนะดูดิตรงนั้นน่ะ ไม่ค่อยอยากเข้าอะไร ใช่ไหมเนี่ยตรงช่องเนี้ยไม่อยากเข้าเดี๋ยวกลัวพันกับไอ้ตรงแม่ตรงนั้นไหนตรงนั้นซอกกันเห็นไหมเออเนี่ยไอ้พันกับซอกนั่นน่ะ เลยไม่อยากเข้าไปก็เดี๋ยวค่อยเข้าคลิปนี่หันไปก่อนนะ อันนี้เราทำคลิปแบบโอ้โหพายใหญ่มาก อันนี้เราพายคลิปแบบไม่ใช่แบบรีวิวนิดๆหน่อยๆก่อนแต่ถ้าคนดูต้องการเดี๋ยวผมค่อยเข้าไปแถวๆดูลึกๆให้ แต่คราวนี้เรามาแค่ชมเบื้องต้นเบื้องต้นเบื้องต้น พูดมากไหมผมพูดมากไหมไม่หรอกพูดมากก็ดีแล้วเน้นพูดไม่เน้นทำอะไรทุกอย่างอู้แต่มันพาเข้าไปตรงนี้น่ากลัวนะ เพราะผมเคยมีอะไรนะประสบการณ์เจอไอเฮียไง คนน่ากลัวตรงนั้นแหละตรงนั้นแต่ตรงนั้นเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปตรงจุดเจอไอเฮียตัวเบลเลอร์ให้ดู เออ เฮ้ยก็พายเก่งนี่หว่าอ่าเงี้ยล่ะก็พายได้โอ้พายแล้วพายชิบหายแล้วเรือกลับอีกแล้วเรือหมุนอีกแล้วครับนี่แหละครับ เฮ้ยเรือหมุนอีกแล้วนั่นน่ะไอ้ตรงช่องนั้นน่ะ ตรงช่องนั้นนะตรงช่องนั้นน่ะ นั่นน่ะช่องนั้นน่ะเคยมีตัวเหี้ยมันมันไม่หันไปไหน เคยมีมันมีที่นอนไงคนเขาชอบทิ้งของขยะตรงแม่น้ำใช่ไหมแล้วที่นอนอ่ะ มีที่นอนลอยน้ำใช่ไหมตัวเหี้ยมันขึ้นไปอาบเลยตอนแรกก็นึกว่าเป็นตุ๊กตา โอ้โหพอเข้าไปใกล้ๆพอตอน เข้าไปใกล้ๆอ่ะ โอ้โหแม่งโดดลงน้ำนั่นปุ๊บโอ้โหผมกับพี่นี่ที่ไอ้ตีเมื่อกี้เนี้ย พายเลยหนีแทบไม่ไหวน่ากลัวที่พายเลย ตัวมันใหญ่มากอ่ะ ตอนนั้นไปพายช่วงเก็บกระทงมั้งอืมไปเก็บกระทงกันปีที่แล้ว นี่ก็เพิ่งผ่านเก็บกระทงมาไม่นานแต่ปีนี้ไม่ได้ไปเก็บกระทง เนื่องจากไม่ว่าง เออ เนาะ แต่ก็เดี๋ยวพายแค่ชั่วโมงแค่นี้แหละเนี่ยลองหันไปทางนู้นดูตรงนี้เป็นอู่ต่อเรือ อู่ต่อเรือนะตรงนี้อู่ต่อเรือ อ่า มันพายไปได้อะแม่ลองพายตรงนู้นในตรงขอบมันเห็นปะไม่ตรงนู้นเรื่องไปนู้นเรื่องไปฝั่งนู้น นั่นน่ะเห็นไหมมันมันอ่ะพายออกตรงนั้นได้แต่ผมก็ไอ้จริงอ่ะออกถ้าพายไปตรงนู้นอ่ะไม่แนะนำสำหรับคนที่พายไม่แข็งเหมือนผมนะก็ถ้าพายเก่งอ่ะออกไปได้แต่ถ้าคนพายไม่แข็งจะออกไปอันตรายมาก เพราะตอนนั้นพี่ผมก็พายไปอ่ะเรือเกือบดูดตอนนั้นอ่ะตอนฝั่งนู้นอ่ะที่มันเป็นอย่างนี้เลยเรือดูดโคตรน่ากลัวเลย แล้วเราพายแค่นี้แหละเราจะพายแค่แบบ ชิวไปก่อน เดี๋ยว ฮะ
ตอนพระอาทิตย์ตกอะสวย
เออแต่ตอนไปที่ตัวสวยลองถ่ายดูตรงนั้นนะพระอาทิตย์เราบรรยากาศ รู้สึกก็ร่มรื่นนะชิวๆ สำหรับบ้านแม่น้ำนะ และน้ำพูดถึงน้ำนี่แม่น้ำเจ้าพระยาเล่นได้นะเผื่อบางคนไม่รู้เผื่อบางคนอาจคิดเอ้ยแม่น้ำเจ้าพระยาสกปรกมันบางจุดบางจุด แต่ที่เราผมเล่นก็เล่นกันในบ่อยนะ เออมันก็สนุกนะ อืมถ่ายวิวหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อย เออบรรยากาศชิลๆกันไป งั้น เรามาฝั่งนี้ไปแล้วเรามา ดูเผื่อที่ชิวไปก่อนเดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวไปตรงจุดเริ่มต้นที่ลงมากันเพราะไม่เพิ่งเพิ่งเพิ่งเพราะตอนนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะอีกยาวไกลกว่าจะถึงงั้นก็ เดี๋ยวคิดป่ะ คุณคือราชาวานอน ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูไปเสื้อขาวไอ้ตี
แก้แค้นบร